สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบอีกครั้งนะคะ วันนี้เจี๊ยบก็จะมาอัปเดตเรื่องความงามค่ะตั้งแต่ต้นตัว DNA Booster ค่ะ เป็นการฉีดHA non cross link เข้าไปใต้ผิวนะคะเพื่อพร้อม PDRN มันก็จะได้ในเรื่องของผิวเงาวาวใสนะคะ ดูแบบสาวเกาหลีอะ dewy skin แบบผิวแบบฉ่ำน้ำอะใครชอบก็ไปโดนซะ อันนี้ดีนะคะ อย่างที่สองที่จะลืมไปว่าทำที่ AIC Clinic นะคะกับหมอบอสพุทธิพงศ์นะคะ แล้วก็อย่างที่สองที่ทำนะคะแทนแทนแทนมาทำซาวเองด้วยนะคะ ก็ฉีดใต้ตามาค่ะ สังเกตนะคะว่าใต้ตาปกติอะคือทุกคนอะใต้ตามันจะคล้ำกันหมดแหละ เพราะมันเกิดจากการแบบพักผ่อนไม่เพียงพอ เกิดจากความสูงวัย เกิดจากอะไรก็ตามอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะไปเติมตัวนี้ลองสังเกตดูไม่เป็นก้อน ยิ้มแล้วแบบธรรมชาติมากนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราชอบมาก ก็ลองไปทำกันได้ เดี๋ยวจะต่อลิงก์วิดีโอนี้ให้ดูนะคะว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร ไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดนะคะ ไปดูกันเลย